กะสวัสดีเนาะครับมื้อนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
มาหาอาจารย์ทีปนะครับ
ครับ
เสียหลายๆคนอาจสิรู้จักเนาะครับเนาะพอดีสิมาขอความรู้เรื่องยาใส่ในการถ่ายพยาธินกเขาเนาะครับเนาะ
ครับเป็นเรียกยาโรค นก ขนบ่งามโดนขนแห้งเป็นพยาธิถ่ายนกบ่สมบูรณ์ตัว ขันบ่ขัน เลี้ยงดีเกินไป มีมันหลายก็ขี้เกิดความขี้เกียจก็ต้องถ่ายโลออก
เขาเอิ้นต้นอิหยังครับภาษาอีสานเราต้นดูกเนาะครับเนาะภาษาอีสานครับ
ต้นดูก ต้นดูก ผมก็ไม่ได้สูตรตำราจากภาคอีสานศรีสะเกษเนี่ยแหละครับเขา แนะนำผมมาผมก็ใช้มาต่อทุกวันนี้ ก็ถือว่าใช้ดีครับ
อ่า
นกเป็นพยาธินี่ก็ท้ายแล้วก็ ผมก็เห็นมันเศร้าเลยนะบ่เห็นมันเป็นอีก
อืม
ก็เลยว่าถือว่ามันเป็นยาดีก็เห็นอาจารย์ป๋องเพิ่นก็ไปศึกษาค้นคว้ามาเพิ่นก็ว่าเป็นยาคนได้คือกันเอาแกนมันมาเผาไฟแล้วไปต้มน้ำกินนี่ก็เป็นยารักษาพวกกระดูกไขข้อ พวกเลือดลมไม่ค่อยดีอะไรทำนองนี้นะเป็นยาแก้เครียดแก้นี่คือกันเป็นยาดีคือกัน
ครับ เดี๋ยวสิให้อาจารย์ทีปเพิ่นพาไปเบิ่งเนาะต้นมันเป็นจั่งใดเนาะครับ
ครับ ครับได้ครับ
พอดีก็จะให้เพิ่นฟันให้นำครับ
ครับ
เดี๋ยวไปให้นกเขาตัวอยู่บ้านนะครับ
ครับกำหนดมันวิธีการใช้ก็ให้แช่น้ำให้นกกินได้เลยครับไม่ต้องไปเอาเขาออก ใส่น้ำไว้สองกำหนดมันก็คือ2 วันครับ
ประมาณ2 มื้อ
2 วัน2 วันแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ถ่ายออกเลยตามปกติผมใช้มาอยู่นี่ก็ตั้งแต่มาอยู่ศรีสะเกษก็20 ปีผมก็ใช้แต่ตัวนี้แหละครับตลอด
ปกติให้มันกินปีหนึ่งจักเทื่อครับ
บ่จำกัดแต่ผมจะเน้นลักษณะถ้านก เริ่มที่ไม่ค่อยขันเริ่มจะเหงาซึม ผมก็จะท้ายเลยนะ ให้สังเกตดูนก
มันซอยได้หลายอย่างอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ถ่ายพยาธิก็ได้
หลายอย่างแก้เครียดนกมันเห่าขังไว้หน้านี่ที่มันก็เกิดอาการเครียดคือกัน ก็วิธีก็นี่แหละครับถ่ายยาโรคยาแล้วก็เฮาก็มาบำรุงไหม หลังจากถ่ายแล้วให้ดีจริงก็ ป้อนน้ำมันตับปลาเลยหลังจากเราถ่ายแล้ว
อืมโอเค
หลังจากนั้นนกเราก็จีเป็นตัวใหม่ทันที
อ๋อครับผม
ตามที่ผมเคยทำมา
อ่า
ครับ
ไปเดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นพาไปเบิ่งต้นมันครับไป
ครับครับ
ต้นประมาณนี้เนาะครับเนาะเปลือกต้นครับ
ต้นใหญ่ครับเป็นพืชต้นไม้ใหญ่
นี่ใบมันครับ ใบประมาณนี้ครับใบ
เราก็มาปาดเป็นเสียงเท่านิ้วมือนี่ประมาณ 3 เสียงครับ
เราใส่เปลือก ตัวนี้ยังเปลือกมันบ่
เปลือกมันนี่แหละ
อ่า
ใช่ตัวนี้แหละตัวเปลือกนี่
อืมเอาใส่เปลือกมันเนาะครับเนาะ
ครับ
ฟันจังซี่ล่ะครับ นะครับผมวิธีการเอานะครับเนาะ
ครับ
เซน้ำหลายปานใดครับ
แช่น้ำนั่น น้ำแก้วนึงที่เราใช้แหละน้ำที่เราใส่เต็ม
บ่หมายถึงว่าเขาเอาเปลือกมานี่
แก้วประมาณ 2-3 เสียงความเหมาะสมเนี่ย
ประมาณ
คือประมาณชิ้นนี่แหละ
ประมาณเส้นนี้เนาะครับเนาะนี่เส้น
ต่อแก้วหนึ่ง
นี้ต่อแก้วหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
โอเคนะครับเนาะ
ก็ประมาณคือประมาณ2 นิ้ว3 สิ่ง3ชิ้น
ครับผมกับประมาณนี้เนาะ
กำหนดมัน 2 วัน แช่น้ำให้ไว้2 วันหลังจากนั้น2 วันเราก็ถ่ายน้ำล้างแก้วใหม่
เฮาไปใส่ตู้เย็นไว้บ่ตัวใส่บ่หมดใส่ตู้เย็นได้บ่ ให้มันชื้นอยู่ตลอด
มั
หรือว่าว่างไว้เลยก็ได้จังได๋
นจะเสียเฮาว่างมันแห้งเลยก็ได้ที่จริงอะเผาไฟยิ่งดี
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราใช้เลยทันทีไม่ให้ต้องให้มันมียางมันจะออกเร็ว
ครับ
แต่เราถ้าเผาไฟมันก็ ที่เป็นผลดีต่อ เป็นยาแก้เครียดแก้นั่นไปอีก
หลังจากเมื่อกี้เนาะครับก็
ครับ ที่ก็
อาจารย์ที่พาไปเอาเปลือกดูกนะครับ ได้มา
นี่
นะครับ
ตัวหนึ่งสำหรับแก้วหนึ่งก็คือนี่ประมาณนี้เสียงเราก็หั่น ให้มันหน่อยๆให้มันแตกจะได้แตกไวๆ
ก็คือน้ำใน
ใน
แก้วที่เฮาให้นกอ่ะ
ใช่
ประมาณนี้นะครับใส่ไปประมาณ2 มื้อเนาะครับเนาะแล้วก็เอาออกเทน้ำนั้นทิ้งนำได้
ใช่ นี่ขนาดนี้แหละครับต่อแก้ว
อ๋อ
แก้วหนึ่งก็คือตัวหนึ่งกงหนึ่งใส่ขนาดนี้เลยครับ
ประมาณ3 นิ้ว ประมาณ3 นิ้วมือเฮานี่
3 นิ้วมือเรากำหนด2 มือ
อ๋อ
ใส่ตอนไหนก็เอาเวลาน่ะเป็นเกณฑ์ถ้าว่าใส่ตอนนี้วันที่2ก็เวลานี่ ให้ครบ2 มือ
ครับผม
ครับ ถ้าว่าเราไม่ถึงกำหนดจริงๆพยาธิมันก็ออกไม่หมดครับมันก็ไม่ตายมันก็
ครับเดี๋ยวผมก็สิได้ เปลือกดูกแล้วครับไปลองเบิ่งก่อนนะครับเพราะว่าผมก็บ่ค่อยมีความรู้ก็เลยมาหาอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เรื่อง ยาถ่ายพยาธิ
ครับ
แต่มันก็บ่ได้ ว่าต้องเจาะจงพยาธิ 100% เนาะครับมันอาจสิมีช่วยได้เรื่องอื่นของนกนำครับ
เป็น แก้
ยาตัวนี้
เครียดแก้โละบางที่นกกินหัวอาหารหลายไม่ค่อยขัน เลี้ยงดีอยู่ทำไมมันไม่ขันนี่แหละครับมันคือไขมันอ้วนนกมันอ้วนมันก็ไม่ค่อยขัน
ซอยได้เนาะครับเนาะ
ใช่
ก็
ไทย
อาจสิซอยว่าอาจสิตีความหมายไปอาจสิเป็นยาบำรุงนำก็ได้ อาจสิ
ยาโละยา
อ่า
แก้เครียดแก้บำรุงแก้เลือดลมมันแหละพูดง่ายๆแม่น
อ่า ครับ บอกง่ายๆเนาะครับเนาะเลือดลมไหลเวียนจังซี้นะครับ ซอยได้หลายอยู่
ผมก็มาหูนี่แหละก็ได้อาจารย์เบิ่มมันสอนผมมาสมัย เพิ่นให้นกมาตัวหนึ่งมาหัดเป็นตอก็ว่านกมันเป็นพยาธิทำยังไงเนาะเพิ่นก็มาแนะนำแกนดูกดีแค่แกนดูเปลือกดูกผมก็ได้สูตรมาจากเพิ่นตั้งแต่นั้นมาเลย
ปกติถ่ายพยาธินี่มันใช้ได้หลายวิธีเนาะมีทั้งยาเม็ด
ใช่ แม่นยาหมอ
ยาถ่ายคนน่ะ
ยาคนเฮานี่ล่ะ
ยาเม็ดถ่ายคนมีทั้งน้ำแบบน้ำเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเบนดาแบบเป็นน้ำก็มี
แล้วก็ แล้วก็อันบักที่ว่าเขาใส่ให้ไก่เขาเอิ้นอิหยังที่เป็นซองอะครับแบบนั้นก็มีคือมันหลายอย่างเนาะครับเนาะมันขึ้นอยู่ที่เราสิเลือกใช้แบบใด
มี แม่น ครับ
แต่มื้อนี้ผมมาลองใส่แบบเปลือกไม้เนาะครับที่ไปลองเบิ่ง
แบบธรรมชาติก็คือ
ธรรมชาตินะครับ
ตัวนี้ถึงว่ามันดีตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันโละนะแต่ยาฆ่ายาเป็นเม็ดมันก็ แค่ฆ่าพยาธินะ
อืม
ซึ่งการขับถ่ายอะไรมันก็ปกติมันก็ไม่เหมือนตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เหมือนกับยาถ่ายยาโละเลยมันก็ดีได้เกี่ยวกับเลือดกับลม
ได้ก็ สำหรับมือใหม่ก็เอาลองไปใส่เบิ่งเนาะครับเนาะต้นมันผมก็ได้ถ่ายเปลือกต้นเป็นจั่งใดถ่ายใบให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะใบประมาณใดเนาะครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
อาจสิพอเข้าใจอยู่บ่ซั้นก็ถ้าบ่รู้ก็ถามคนแก่คนเฒ่าในแถวหมู่บ้านเราก็ได้
ใบมันก็ที่ละครับที่ ย่ำเฮาไปตอนซาพะเนียดก็ใช้ดี
แซมพะเนียดก็ดีนะครับ
ครับแซมพะเนียดบางครั้งถ้าท่านแซมถ้ามันออกเปลือกจังซี่สังเกตเบิ่งบางทีนกต่อเฮาจะจิกกินเลยเปลือก เคยสังเกตหลายครั้งว่าเอ้ยนกมันก็ยังจิกกินเปลือกเฮาก็เลยเชื่อเขาแล้วก็ลองมาทำตามที่เขาแนะนำมา จนทุกวันนี้ผมก็ใช้แต่ตัวนี้แหละครับยาโล
ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะครับเนาะ
ครับ
สิไปทางใดก็อย่าลืมแมส <laughs> อย่าลืมแมสผมก็พกคือกันครับผมเอาไปซื้อของซื้อหยังก็พกแมสนะครับ
โอ้อันตรายครับ
ก็ดูแล
ถ้า
นำ ตลอดนะครับ
ยาห่างครับ
นะครับ ก็ ลาไปส่ำนี้ล่ะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ